ครับมื้อนี้เฮากะมาสวัสดีกันอยู่อู่คือเก่าพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ FC นะครับผมเอารถมาติดอยู่อู่เลยนะครับเป็น L5018 นะครับผมเป็นสีน้ำเงินนะครับบ้านหนองพวงนะครับ บ้านหนองพวงหรือบ้านหนองพวงยาวนะครับผมอำเภอบัวใหญ่จังหวัดโคราชเฮานะครับ นี่ครับ นะครับ อันนี้ติดช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายเฮาก็สิขึ้นของไปจากอำเภอเปื่อยเปื่อยหยังก่อนเหรอเปื่อยน้อยนะครับ เปื่อยน้อย เปื่อยน้อย <laughs> เป็นจอห์นเดียร์นะครับ จอห์นเดียร์50แรงคือ45จำไม่ได้พี่น้องอยู่ที่อำเภอเปื่อยน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเอาไปสองคันนะครับแล้วก็ที่เป็น ของไออันนี้นะที่เป็นของอันยันมานะครับนี่ ของจอห์นเดียร์อยู่ทางพุ่นเดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้ยันมาอยู่อำเภอมันจาคีรีนะครับผม เป็นแยกระบบ ผานก็ยังหลายนะพี่น้องเด้อนี่อยู่เหลืออยู่4ตัวนะครับ พี่น้องฝ้าวมาเอานะครับสิเบิดแล้ว นี่ครับเป็นผานรุ่นใหญ่ ตัวนี้นะครับ เราสั่งไปใส่ อาศัยว่าเราใส่ได้รุ่นน้อยน้ำใส่นิ้วไอ้จอห์นเดียร์น้ำนะครับ ตัวนี้ ผมสิเจาะหูให้ไปสองอันนะครับ อันนี้ หูไอ้ของไอ้ นิวฮอลแลนด์บ่เอ้ยจอห์นเดียร์อันนี้หูของรถน้อยนะครับ ตัวนี้ เฮ็ดให้ไปสองสเต็ปนะครับ <coughs> เป็นผาน บ่ทันได้ติดสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวไปติดอยู่หน้าพุ่นละครับแล้วก็สิใส่ใบให้นะครับ รุ่นนี้นะครับผมสิลบเหลี่ยมให้เราเด้อครับเด้อนี่ ผมสิสีกให้แล้วนะครับ นี่ครับรุ่นนี้สิหักออกให้แล้วเพื่อว่าถ้ามันสี่เหลี่ยมมันสิไปหมุนขี้ดินนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยสีกออกให้แล้วนะครับตัวนี้ นะครับ เอาลืมเอาถุงมือมาให้ตัวละ นะครับ บ่ต้องเอามาเด้อมีอยู่บ่ เออ <laughs> นะครับมันสิมีใบยินตีคันเอิ่มมีใบยินตีป่ะนี่ มีอยู่บ่ เออ อันนี้ก็เลงงานเขาทุกมือนะครับ นี่อยู่อูนะครับเห็นบรรยากาศอยู่อู นะครับอันนี้ก็เป็นผานที่ขึ้นไปมื้อนี้นะครับ บ่เอาเด้อถุงมือบ่เอาติ มีอยู่บ่ โอ้ มันเอามาแต่เฮิงกัน ผู้ใดเอามาให้ โอ้หลักทั้งรถตู้ โอ้ตายนะครับ ของกู มันหลักของบักสดชื่นปะ นะครับ ขีบนะครับขีบกับมีนะครับ นี่ครับผานตัวนี้ นะครับ ประมาณเหลืออยู่4ตัวนะครับผานรุ่นน้อยนะครับรุ่น50แรงลงมาอันนั้นจะเป็นผานรุ่นใหญ่เป็นสั่งพิเศษนะครับสั่งเอาก็ได้พี่น้องสั่งพิเศษเด้อ นะครับคีบตัวนี้ที่ขึ้นไปไอ้ อันนั้นพี่น้องที่ขึ้นไปไอ้หนองบัวลำพูนะครับผม M นะครับ M62 นะครับผมตัวนี้กำลังเห็ดงามยางสติกให้อยู่นะครับตัวนี้ ลักษณะงามมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เตี้ยเฮ็ดขาเสียบไปอ้ายนำไปเด้อ 30 เซน เออ 30 เซนกับแผ่นเพจนี่ครับ พวกผมสิเฮ็ดจังซี่ให้นะครับเด้อ เบิ่งตัวอย่างได้นะครับสำหรับผู้ใดสิเฮ็ดนำก้นนะครับเด้อ นี่ ผมสิเสียบจังซี่นะครับผม เสียบแล้วก็ขันน็อตนะครับ เจาะรูหกหุน ล็อกน็อตสี่ตัวแล้วก็ล็อกข้าง ตัวนี้แต้อีกฝั่งละสองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแผ่นปีนะครับเฮ็ดแบบโรแมโคนะครับ ล็อกให้อีกนะครับ ล็อกแล้วเหล็กหน้าสามตัวนี้นะครับ มันสิเสียบเข้ามาฮอดพี้นะครับเด้อ นี่ครับ นี่ มันสิฮอดประมาณนี้นะครับ นี่เหล็กหน้าสามผมฉีดให้เบิ่งนี่ครับ 70 เซน ทีนี้ดามหลังนะครับ ผมสิดามหลังให้อีกนะครับเด้อ เอาเหล็กแบนนะครับ เหล็กแบนหน้าสามสองหุนนะครับ หรือว่าหน้าสาม 6 มิลนะครับ ดามหลังให้อีกนะครับผม เนี่ยหน้าสาม 6 มิลดามหลังให้อีก เสียบไปฮอดพุ้นเลยนะครับผม ให้มันแข็ง ตัวนี้ก็ 9 มิลนะครับ เหล็กยึดกันนะ 9 มิลนะครับ ตัวนี้สามหุนนะครับ ตัวนี้ก็ดามให้อย่างดีนะครับผม คือให้มันแข็งแรงมากที่สุดนะครับ ตัวนี้ เพื่อว่าเดี๋ยวมันล็อกกับตัวนี้ บูทนะครับ บูท 3 นิ้วนะครับเด้อ บูทใส่หัวอัดให้พร้อมนะครับ ใส่หัวอัดล็อกให้อย่างดีนะครับผม โตกำลังเฮ็ดโตนะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งโตพี่น้อง นี่โตคีบนะครับผม ช่างใหญ่กำลังเฮ็ดคีบนะครับ เขาจะติดปีกให้พร้อมนะครับ สี่เหลี่ยมมณฑลนี่คือเป็นเหล็กรางสี่เบิดนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กฉาก 7 มิลนะครับ ด้วยเสามัน เหล็กฉากเสาประมาณเกือบ 4 นิ้วนะครับผม เนี่ยตัวนี้เป็นเหล็กฉาก 7 มิลนะครับ เสามัน ตัวนี้เป็นเหล็กหน้าสี่นะครับ แล้วก็ประกบเหล็กข้างในเบิดเลยนะครับผม เหล็กแบนข้างในเบิด แล้วก็ข้างบนเดินเหล็กหน้าสี่ให้พี่น้อง ตัวนี้นะครับเขาจะดามปีกไปฮอดนี่นะครับ นี่กำลังช่างใหญ่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ เขาจะดามปีกลักษณะแบบนี้นะครับผม ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คือดามให้มันไปฮอดแทงไปฮอดเหล็กตัวที่เขาสิเสียบนะครับ นะครับ เป็นเหล็กหนานะครับ เป็นเหล็กสามหุนนะครับ ดามให้ตรงนี้นะครับ ให้มันแข็งๆนะครับผม นี่ครับ ผู้ใดอยากเลียนแบบเบิ่งได้เลยครับผม เฮ็ดบ่ยาก เฮ็ดบ่ยากนะครับ <laughs> เฮ็ดเบิ่งนะครับ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นอันนี้นะครับ นี่เป็นยึด ตัวนี้เป็นล็อกข้างนะครับผม นี่ล็อกยึดที่ว่าผมให้เบิ่งเบื้องต้นมานี่แหละครับ นี่ตัวนี้ก็เพจอีกตัวหนึ่งนะครับ สามหุนนะครับ 9 มิลนะครับ เจาะรูยึดน็อตข้างๆ แต้ไว้ให้อีกนะครับ เลียนแบบได้พี่น้องเบิ่งเลย แต่ว่าเฮ็ดง่ายนะครับ <laughs> จัดเลย <laughs> นะครับ บรรยากาศนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง ค่อยจะเบิ่งนะครับ หลังจากเขาติดตั้งไปประมาณจักชั่วโมงน้อยๆนะครับ ผมเฮ็ดเรื่อยๆนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หมุนหมุน เออ 50 แรงนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ผานนะครับ ก็มีเด้อนะครับ ตัวนี้ ผานตัวนี้ได้เป็น 2 in 1 เลยนะครับ แบบรถน้อยก็ได้ รถใหญ่ก็ได้ ผมเฮ็ดสลักแล้วก็ผมเฮ็ดหู ระวังรถ <laughs> รถซาเล้ง อย่าไปอีก เชิญนะครับพี่น้อง อู่เฮาก็อยู่ถนนเลยนะครับผมเนี่ย นะครับ ถนนนะครับ ไปชัยภูมิได้นะครับ เอาตลับเมตรวัดด้วย ตลับเมตรวัดด้วย จักเมตรนะครับ เสร็จเช้านี้นะครับ เป็นเช้าวันที่เท่าไหร่พี่น้องดูก่อนนะครับผม เช้าวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับผม เช้าวันที่ 31 กรกฎานะครับ เสร็จไปหนึ่งคันนะครับ บ่ทันได้พอเที่ยงนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม กะสิขึ้นของต่อ ขึ้นรถไว้เลยนะครับผม ขึ้นของไว้เลยนะครับ ไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอเปือยน้อยนะครับ จอห์นเดียร์นะครับ เสร็จแล้วก็สิไปขอนแก่นอีกคือเก่านะครับ วันที่ 1 นะครับ ติดยามมื้อเช้า ยันมานะครับ มัญจาคีรีนะครับผม 49 แรงบ่พี่น้องนะครับ แล้วก็มีผานขุดมันนำนะครับผมพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับ อันนี้อยู่บ้านหนองพวงนะครับเด้อ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ พี่น้องอย่าเอาออกไปหลายเด้อครับ คอเด้อนะครับผม ถ้าลางคนเอาออกไปหลายแล้วก็ไปยกหลายๆนะครับผม มันสิงอเด้อนะครับ พยายามเอาเข้าใกล้ๆรถมากที่สุดนะครับผม เอาเข้าใกล้ๆรถแล้วเฮาก็ยกหลายๆ แล้วก็บ่เสี่ยงกับมันเหล็กมันขดมันงอนะครับ พยายามบ่ต้องเอาออกไปหลายดอกครับ เพราะว่ามันยกสูงอยู่แล้วนะครับ รถสัญจรไปมานะครับ ตลอดนะครับ เห็นบ่ครับ ถนนเส้นนี้นะครับผม มาจากอำเภอคง มาจากโคราชได้นะครับผม มาจากพิมายได้ ถ้าผู้ใดสิไปชัยภูมิ ไปภาคเหนือนะครับ แล่นเส้นนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสิขึ้นภาคเหนือ เชียงมงเชียงใหม่ ลัดไปเส้นนี้ได้ครับ ถ้ามาจากทางโซนสุรินทร์ ศรีสะเกษนะครับ ลัดมาบ้านผมได้เลยนะครับ ขึ้นไปชัยภูมิ ไปแก่งสนามนางไปนี่นะครับ นะครับ คันแรกก็จบไปนะครับ สีน้ำเงิน L5018 นะครับ บ้านหนองพวงก็นะครับ สองสามคันแล้วก็ผาน เพิ่นก็มาผานนำเฮาเรื่อยนะครับ ผานขุดมันเฮานะครับ ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดคีบของไอ้อำเภอนากลางนะครับผม 62 แรงนะครับผม 62 แรง แล้วก็สิมีของชุมแพนะครับผม 47 แรงคานบนนะครับ คีบนะครับ แล้วก็ที่ลงคิวไว้ก็มีทางสว่าง ทางสว่าง แล้วก็ทางอุบลรัตน์นะครับ 60 แรงนะครับ คีบนะครับ ที่ลงคิวไว้นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ผมจำบ่ได้ มันอยู่ในกระดานนะครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคัน เมื่อวานหลังจากเขาลงมาจากไอ้พุ้นละครับ จังหวัดอุดรนะครับ สามคันรวดเลยนะครับ เมื่อวานวันที่ 30 บ่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ 31 31 ก็น่าจะติดได้สองคันอยู่นะครับ มื้อนี้อยู่อู่แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็สิติดอยู่เปือยน้อยนะครับผม แล้วก็วันที่ 1 วันที่ 2 ก็ออกประมาณสักเที่ยงๆ นะครับผม วันที่ 2 เที่ยงๆ ก็สิไปติดอยู่หนองบัวลำภู อำเภอเมืองนะครับ 50 แรง คือกันนะครับผม สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เป็นแยกระบบกระบอกคอนโทรลใหม่นะครับผม เหล็กรางน้ำทั้งคันติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับผม ทั่วประเทศไทยนะครับ อู่เฮา บ่ว่าแต่สิเป็นแนวยก แนวตัก แนวคีบนะครับ ผานขูดมันเฮาส่งถึงที่นะครับ ถ้าพี่น้องอยากเอารถมาติดสายด่วน เอารถมาติดได้นะครับ ถ้าเอารถมาติดนะครับ 1 วันได้นะครับผม ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้แนวยกมันนะครับ สายด่วนมันสิเน่าสิหยังนะครับ มันสิเน่า มันสิบ่ทันนะครับ เอฟซีทุกคนนะครับ สั่งตอนนี้นะครับ สมมติเที่ยงปั๊บ สมมติว่าพี่น้องอยู่พิษณุโลก สั่งผมตอนเที่ยงมื้อนี้นะครับ ที่นี่ให้พี่น้องเอารถมาคืนนี้เลยนะครับ แล้วยามเช้าติดตั้งเอารถกลับบ้านนะครับ บ่เกิน 2 ชั่วโมงก็กลับบ้านแล้วนะครับ สั่งด่วนนะครับ ได้ด่วนนะครับผม สั่งด่วนได้ด่วนนะครับ แต่ว่าต้องเอารถมาอู่นะครับ สำหรับสายด่วนเด้อ อันนี้ผมบอกไว้ทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าถ้าบ่ด่วนก็นะครับ ติดตามคิวนะครับผม ตามคิว ตามโซน ตามภาคต่างๆ นะครับ เพราะว่าโซนก็โซนละคัน สองคัน สามคัน ก็แล้วแต่เฮาจะไปนะครับ เอาพี่น้องจั่งไปพ้อกันนะครับผม ช่วงบ่ายนะครับ ของมื้อนี้นะครับ นิวฮอลแลนด์อยู่เปียน้อยนะ เอ้ย จอห์นเดียร์นะครับ เปียน้อย พร้อมผานขูดมันหนึ่งตัวนะครับ